ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะผมแอดขอฝากร้านเติมเกมไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Honkai Star Rail ครับตอนนี้ร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับมีรับเติมเกม Honkai Star Rail เรียบร้อยแล้วนะครับราคาก็ขึ้นให้ตามภาพเลยนะครับแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าคุณจะไป add ไลน์ที่เติมไวจัดก็ได้นะครับใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับในการเติมนะครับผม สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับ วันนี้เราจะมาไกด์แนวทางการปั้นตัวละคร Lynx นะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราไปทำความเข้าใจของสกิล Lynx กันก่อนนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากเทคนิคของ Lynx เนี่ยผมเทคนิคของ Lynx เนี่ยเวลาเรากดใช้เนี่ย มันจะเป็นการฟื้นฟูต่อเนื่องครับเวลาคุณเข้าต่อสู้นะครับผมอ่ะเราเดี๋ยวเราจะเข้าต่อสู้ให้ดู
速やかに作戦を調整しなきゃ。
อ่ะพอเราเข้าต่อสู้ครับ ทุกตัวละครเนี่ยมันจะได้ฟื้นฟูต่อเนื่องนะเมื่อเริ่ม turn ตัวเองนะครับซึ่ง การฟื้นฟูต่อเนื่องของ Lynx เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ อ่าสกิลพรสวรรค์นะผมเนี่ย เมื่อปล่อยสกิลต่อสู้หรือถ้าไม่ตายจะทำให้ฝั่งเรานะผมได้รับเอฟเฟกต์รักษาต่อเนื่องนะครับสอง turn นะครับโดยเมื่อเริ่มแต่ละ turn เนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี เป้าหมาย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด Lynx แล้วก็ถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีสถานะ Survival นะครับผม ก็จะเพิ่มอีก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด Lynx นะครับผมเพราะนั้นเนี่ย ตัวนี้สามารถแจก พวก รักษาต่อเนื่องได้ถี่มากเพราะว่า น้องกดเทคนิคน้องกดสกิลต่อสู้น้องกดถ้าไม่ตายติดหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณติดสถานะ Survival เนี่ยก็จะฮิวแรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณอัพ trait มานะครับก็จะมีโอกาสต้านสถานะ debuff ประเภทควบคุมเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับพรสวรรค์ของน้องนะครับเพราะนั้นมันมันมันจะทำงานเองอัตโนมัตินะไอ้พวกนี้มันเป็น passive นะครับผมแล้วก็ ขยายเอฟเฟกต์เวลาฟื้นฟูต่อเนื่องจากพรสวรรค์เนี่ยหนึ่ง turn นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นที่อัพมาจาก trait เหมือนกันนะครับทีเนี้ย เรามาดูที่สกิลต่อสู้นะครับผม สกิลต่อสู้เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับของคนที่เราไปใช้สกิลใส่นะครับแล้วก็ heal ด้วยนะครับผม heal เนี่ยเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของ Lynx นะครับผมแล้วก็จะให้สถานะ Survival นะครับสอง turn นะครับแล้วก็หากเป้าหมายเป็นผ่าทำลายล้างหรืออนุรักษ์เนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่ศัตรูจะมาตีตัวนั้นเยอะมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าน้องมอบสถานะ เพิ่มเลือดด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยตัวที่ใช้เลือดเป็นหลักอย่างเบลดนะครับผมมันจะได้ความสามารถนี้ไปเต็มๆนะครับเพราะว่าเบลดเนี่ยมันเป็นตัว combo กับ Lynx อยู่แล้วนะครับเพราะตัวเบลดเองก็อยากจะโดนตี นึกออกไหมตัวเบลดเองก็อยากจะโดนตีซึ่ง Lynx เนี่ยขอแค่คุณจ่ายสกิลต่อสู้นะครับเบลดเนี่ยจะมีโอกาสที่มอนจะไปตีสูงมากแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยก็มีเด้งเลือดให้อีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอัพ trait มาหลังจากที่เป้าหมายที่มีสถานะ survive โดนโจมตีนะครับผม Lynx เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงาน สอง หน่วยทันทีนะครับ การฟื้นฟูพลังงานของ Lynx ถือว่าสำคัญ เพราะว่า ultimate นะผม ultimate ของ Lynx เนี่ยมันจะสามารถลบ debuff ได้ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ ultimate ของ Lynx มันเป็นการ heal หมู่ครับ อืม มันเป็นการ heal หมู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถลบ buff ได้ทั้งทีมเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ heal เลือดเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด Lynx นะครับ ประมาณนี้ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือ เลเวลแปดหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสกิลพรสวรรค์หรือว่าท่าไม้ตายนะครับ ถ้าคุณอัพสูงไปกว่านี้มันก็จะเพิ่มสูงไปกว่านี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะ อ่ะถ้าเกิดว่าคุณใช้สกิลต่อสู้ใส่เบลดครับ อ่ะ มันก็จะมีการฟื้นฟูต่อเนื่อง อ่ะ ตัวของเบลดเนี่ยมันก็จะติด survive เห็นไหม มันจะได้ เอช พี สูงสุด เห็นไหมเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เบสได้มา ห้าร้อยยี่สิบสี่ หน่วยนะครับ แล้วก็โอกาสที่ศัตรูจะโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอย่างมากเลยเห็นไหม อ่า อันนี้คือสถานะที่ลิงมอบให้เนาะ แล้วก็ฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยนะครับ คุณจะเห็นเมื่อกี้ตอนที่เริ่ม turn เนี่ยมันจะมีอ่าแสงเขียวๆลงมาเนาะ เบลดมันจะได้ฟื้นฟูต่อเนื่องขึ้นมานะ อ่ะ เดี๋ยวมันดึงประมาณไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
対価を払ってもらう。我に力を。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。
อันนี้เดี๋ยวตีตัวนี้ดีกว่า อ่ะ เปิดโหมดลงโทษแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะปล่อยให้บอสตีนะทุกคน เพราะว่าบอสมันตีเป้าเดี่ยวนะ มันจะได้ดูง่ายนะครับ อ่า ตัวนี้ฟันไป
私を楽しませてくれる？
อืม เห็นไหม ตีเบสนะครับ จิ้มไหม จิ้มใส่ซีโร่มูฟนะครับ แล้วก็พอเราติดสถานะอย่างนี้ใช่ไหม เราสามารถกด ulti ลิงก์ได้เลยครับ เนี่ย แล้วมันก็จะลบทิ้งไป debuff นะ เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ นี่คือวิธีการเล่นลิงก์คือมันง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญของลิงก์ถ้าคุณสังเกตดูมันก็คือฟื้นฟูพลังงานนะครับผม ถ้าเกิดว่า ulti เราไม่มีเนี่ย เราไม่สามารถล้าง debuff ได้เลย ซึ่งเกมนี้ debuff หลายๆอย่างค่อนข้างอันตราย อย่าง monster ตัวนี้เนี่ยมันกักขังได้เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปจิ้มพี่เบสเราแล้วเราไม่มีล้างก็พี่เบสมัน action ไม่ได้นะ ต่อให้ stack ของเบลดเต็มก็ตามนะผมมันก็ไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้เพราะว่าติดกักขังอยู่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ Light Cone นะผม Light Cone เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาเล่นง่ายสุดเลยนะครับ จะเป็นของนาตาชานะผม อันนี้ทำให้อัตราการฟื้นฟูของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เมื่อปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยจะมีโบนัสรักษาเพิ่มขึ้น สิบสอง เปอร์นะครับ ในสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ แล้วก็ คือ Lynx เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆมันฮิวไม่แรงเท่านาตาชา นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการมีอัตราการรักษาเพิ่มขึ้นถือว่าดี แล้วก็มีอัตราการฟื้นฟูพลังงานด้วยถือว่าดีนะครับ เพราะว่า น้องต้องมี ulti อะ ถ้าถ้าเกิดว่าน้องไม่มี ulti แล้วมันล้าง debuff ไม่ได้ บางทีมันอันตรายนะครับสำหรับปาร์ตี้เนาะ อ่ะแล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับ แนะนำเป็นหลัวชานะผม อันนี้จะเพิ่ม อ่าทำให้ต้านสถานะของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป combo กับ relic ของน้องนะครับ ตัวของ Lynx เนี่ยมีต้านสถานะนะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วติดตัว ถ้าเกิดว่าคุณใส่ จักรวาลประดับชิ้นหนึ่ง Broken Key มันต้องการต้านสถานะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโบซึ่ง Broken Key เนี่ยแจกแล้ว สิบ นะครับ ใส่โลชาอีก สิบหก นะครับผม แล้วมันมีของ Lynx อีก สิบ ที่อัพเทรดเข้าไปนะครับ แค่นี้คือคุณไม่ต้องหาต้านสถานะที่ sub stat อีกเลยนะครับ แค่นี้มันก็แบบทะลุแล้วนะครับ ถ้าต้านสถานะคุณเยอะๆเนี่ย มันก็จะฮิวแรงขึ้นอีกเนาะ ตามเปอร์เซ็นต์ของที่คุณวางซ้อนของ Light Cone หลัวชานะครับ ประมาณนี้ อีกอันนึงนะครับ อันนี้แอดใช้อยู่นะ ก็จะเป็นประจำตัวของ Lynx เนาะ ประจำตัวของ Lynx เนี่ยเพิ่ม เอช พี สูงสุด นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราโจมตีปกติ skill ต่อสู้จะฟื้นฟู เอช พี ของฝั่งตนเอง ทั้งหมดเลยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ คิด เอช พี สูงสุดของแต่ละตัวนะครับ มันก็จะมีฮิลแบบ ปริมๆไปปลายๆเข้ามา ซึ่งอันนี้แอดค่อนข้างจะชอบใช้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากออก skill heal บ่อย แล้วถ้าเกิดว่ามี heal เล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันพอที่จะแบบ ไม่ต้องปล่อย skill heal ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับ Lynx เท่าไหร่ เพราะว่าอ่าถ้าเกิดว่า Lynx เนี่ยเอาไปเล่นกับเบลดหรือว่าเอาไปเล่นกับตัวที่ต้องแบบ ต้องใส่สถานะ survive ให้เขาอะมันจะ อันนี้มันจะไม่ค่อยคุ้มมากนะครับ เพราะว่ายังไงเราเราเราก็เสียแต้มต่อสู้อยู่ดีนึกออกปะอ่ะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานที่สุดเลยนั่นก็จะเป็นของนาตาชานะครับ ตามมาก็จะเป็นของ หลัวชานะครับผม แล้วก็ถ้าใครไม่มีจริงก็ใส่ของ Lynx ไปหรือว่าใส่ของไปหลัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมเนาะ ซึ่งแลกได้จาก Forgotten Hall อยู่แล้ว ซึ่งคุณก็ขัดห้ากันง่ายๆเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณจะได้ฟื้นฟูพลังงาน สิบหก หน่วย นะครับผม มันจะสุ่มเนาะ สุ่มหนึ่งตัวนะครับ เวลาถึง turn นะ ประมาณนี้ relic ครับผม relic ของ Lynx เนี่ย อ่า จริงๆสามารถใส่ สี่ความเร็วได้เลยนะครับ เพราะว่า ตัวของ Lynx เนี่ย มันไม่ได้นับ skill survive ที่ตัวเองนะครับ ถ้าเราแปะใส่ base นับที่ turn base นะครับผม เพราะนั้นเนี่ย ตรงนี้สามารถทำ speed สูงๆได้เลยเพื่อไป gen แต้มให้กับทีมนะครับ น้องออกไปตีเรื่อยๆตีเรื่อยไป gen แต้มให้กับทีม อย่างน้อยเนี่ยขอ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Lynx นะ เพราะนั้นเนี่ย set speed ถือว่าดีนะครับ อ่ะเราจะคงเซต speed ไว้ สอง ชิ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ สี่ ชิ้นเนี่ย ถ้าผู้สวมใส่ใช้ท่าไม้ตายครับ ให้กับเป้าหมายฝั่งเรานะครับ ซึ่งสกิลไม้ตายของ Lynx มัน heal ทีมไงทุกคน ความเร็วของฝั่งเราเพิ่มขึ้นทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn อ่าโดยเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในทีมของคุณไม่มีคนถือเซตสี่ speed นะ สามารถให้ Lynx ถือเซตสี่ speed แล้วนานๆทีจะกด ulti เพื่อเร่ง action ก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่ามันจะเป็นจะต้องเป็นสี่ speed ไหมมันก็ไม่จำเป็นนะครับสำหรับตัวของ Lynx นะผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจเลยเพราะว่าอยู่ในที่ฟาร์มเดียวกันคือเซตเลือดนะครับ Lynx เนี่ย มัน trigger เลือดหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นสกิลอะไรของมันก็ตามมันจะ trigger เลือดหมด ขนาดโจมตีปกติมันมันยังแรงตามเลือดเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยการใส่เซตเลือดนะครับสองชิ้นบวก เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุ้มนะครับคุ้มที่สุดละ อ่ะแล้วหรือถ้าใครแบบว่าเอ้ยกูมันฮิวเบาไปนะครับคุณอาจจะใส่เป็น สองรักษานะครับผมอ่าอาจจะใส่เป็นสองรักษาก็เพิ่มโบนัสรักษาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างนี้ก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องใส่สีรักษานะทุกคนนะครับเราทำ speed เอาก็ได้นะครับ ในการ gen แต้มเนี่ยนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับส่วนจักรวาลประดับเนี่ยจริงๆอิงเลดเนี่ยจะเหมาะกับ Lynx นะครับเพราะว่ามันเพิ่ม เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า Lynx เนี่ยมีต้านทานสถานะเยอะมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูเป็น Broken Key มากกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เอาไปเล่นกับตี้ DoT นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นกับตี้ DoT ตัวของ Lynx เนี่ยจะเป็นจะต้องไปใส่เป็น อิงเลดนะครับอันนี้จะดีกว่าเพราะว่าตี้ DoT มันได้ใช้มันได้ Attack แปดเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเกิดว่าตัวของ Lynx อ่ะมี speed มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอ่าแล้วก็มันบวกเลือดให้ Lynx ด้วยนะครับผม Lynx ของคุณเนี่ยไม่ได้เอาไปเล่นกับตัวพวกนั้นอยู่แล้วเนี่ยแนะนำเป็น Broken Key ดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยทำให้ต้านสถานะของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าต้านสถานะของผู้สวมใส่ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย critical damage นะครับของฝั่งเราเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย buff แรงมากนะเพราะว่า critical damage มันหายากนะครับผมถ้ามีอันนี้มาช่วย buff ตี้ขึ้นอีกก็ตี้ก็จะแรงขึ้นนะครับถ้า Lynx ยังยืนอยู่ใน field นะประมาณนี้นะครับผมเพราะนั้นนับเพราะนั้นเนี่ย Broken Key ดีกว่าต่อให้คุณไม่ใส่ Light Cone ของโรชานะครับ ก็คุณก็จะมีจากตรงเนี้ยสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมแล้วก็มีจาก อ่า test ของ Lynx อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณไปหาจาก sub stat อีก สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ได้แล้วครับสำหรับต้านฐานะซึ่งมันไม่ยากเลยนะครับอ่าทีนี้เรามาที่ Eidolon ของ Lynx นะครับผม Eidolon เนี่ยจริงๆแล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีนะครับทุกคนคือมันจะไปโหดเลยก็คือช่วง Eidolon หก นะครับซึ่งตรงนี้มันทำให้ Lynx เก่งขึ้นมากนะครับเวลาคุณไปเล่นตัวที่ใช้เลือดนะ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณไม่มีเนี่ยมัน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 ไม่ซีนะครับเพราะว่ามันเล่นได้แต่ Eidolon ศูนย์แล้วทุกคนตอนของแอดเนี่ยก็มีแค่ Eidolon หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ Eidolon หนึ่งเนี่ยบอกว่าเมื่อ เป้าหมายฝ่ายตนเองเนี่ยที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำกว่าเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับปริมาณการรักษาของ Lynx เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์นี้มีผลต่อรักษาต่อเนื่องด้วยนะครับ Eidolon สองนะครับบอกว่าเป้าหมายที่เราใส่สถานะ survive ไปเนี่ยต้านสถานะ debuff นั้นได้หนึ่งครั้ง นะผมอ่าซึ่ง มันทำให้ Lynx เนี่ยจำเป็นจะต้องจ่าย skill บ่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะ ทำให้เพื่อนมีต้านสถานะนะ แต่มองว่าจริงๆแล้ว Eidolon สองมันก็ไม่จำเป็นถือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันนะครับ Eidolon สามเนี่ยมันเพิ่มเลเวล skill ต่อสู้กับโจมตีปกติ อันนี้มันก็จะทำให้ อ่าฮิวแรงขึ้นนิดนึงนะครับ Eidolon สี่บอกว่าเมื่อได้รับสถานะ Survival นะครับผมจะทำให้ Attack ของเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับ โดย Attack ที่จะเพิ่มขึ้นจะเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด Lynx เป็นเวลาหนึ่ง turn อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ มี buff Attack ให้กับ ทีมนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องใส่ skill ต่อสู้ใส่คนคนนั้นก่อนนะ มันถึงได้ มันถึงจะได้รับสถานะ Survival นะครับผม อ่า แล้วก็ต่อไปครับผมอันนี้ Eidolon ห้าครับจะเป็นการเพิ่ม เลเวลไม้ตายนะครับสองเลเวลนะครับ แล้วก็เลเวลพรสวรรค์เพิ่มขึ้นอีกสองเลเวล อันเนี้ยโอเคนะ มันทำให้ฮิวแรงขึ้นด้วยนะ มันก็คล้ายๆกับ Eidolon สามนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่มทั้งไม้ตายแล้วก็พรสวรรค์นะครับผม ส่วน Eidolon หกก็อย่างที่บอกไป อันนี้มันโหดจริงนะครับ มันว่าเอฟเฟกต์เพิ่ม เอช พี สูงสุดของ Survival เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยคิด ค่าที่เพิ่มขึ้นเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด Lynx เพิ่มการต้านสถานะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเอาไป buff ให้ base เนี่ย โอ้โห base เลือด เลือดเบิ่มเบิ่มอ่ะทุกคน เลือดแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยดูดีเลยนะครับ คุณก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ Eidolon ของ Lynx ทั้งหมดเนี่ย มันทำให้ตัว Lynx เก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าจะ trigger กับการจ่าย skill ซะเยอะนะครับผม อ่า เพราะนั้นเนี่ย จากที่น้องเป็นตัว gen แต้มก็จะกลายเป็นตัวกินแต้มขึ้นมาสักนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ speed ได้สูงจริงเนี่ย มันไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่าน้องปล่อย เพราะว่าน้องออก skill ต่อสู้ไปเพื่อทำให้เพื่อนติดสถานะ survive แล้วน้องก็ไป gen แต้มคืน อ่า อย่างนี้โอเคมากเลย ถือว่าเล่นสะดวก นะครับ เพราะนั้นเนี่ย Lynx เนี่ยทำ speed สูงเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ อันนี้แนะนำนะ สรุปทั้งหมดนะครับ ก็ Lynx เนาะเป็นตัวละคร เฟื่องฟูสี่ดาวนะครับ ตัวที่สองของเกมนะผม ซึ่งแนะนำแหละว่าคุณควรจะมีนะครับ ถ้าเกิดอ่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากได้ฟูสวนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า เอาจริง Lynx เนี่ย อี ศูนย์ หนึ่งตัวควรจะมีติด ไอ ดี ไว้ เพราะว่ามันเป็นตัว healer สี่ดาวอีกหนึ่งตัว ถ้า ไอ ดี คุณไม่ได้มีหลัวชา อะไรพวกนี้คุณต้องการตัว heal อีกหนึ่งตัวอยู่แล้ว บางครั้งตัวโล่เนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นเนาะ เราต้องการเป็นตัว heal มากกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ย Lynx มาแล้ว ขอให้ได้แล้วกันนะ ทุกคนแอดเปิด ไปเยอะเหมือนกันนะ จน ฟูสวนเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ประจำตัวออกออกมาแล้ว และกำลังจะได้ อี หนึ่ง แล้ว แต่พักไว้ก่อนนะ ไว้รอจริงหลิวแทนนะครับ Lynx ออกมาสองตัวนะครับทุกคน อ่า เล่าอะไรให้ฟังนะครับผม ไอเนี่ย ฮุกนะครับ ไม่มี Eidolon เลยนะ ตอนที่แอดเปิดนะครับ ตอนนี้ครับผม Eidolon หก แบบจัดหนักจัดเต็มออกแต่ฮุกรัวๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า เพราะนั้นเนี่ย Lynx นะครับ การันตีว่าเป็นตัวละครที่พยุงทีมคุณได้ เออ มัน มันพยุงทีมคุณได้แน่นอน ต่อให้น้องฮิวเบากว่านาตาชา แต่ไม่มีปัญหาครับ น้องมีเด้งเลือด มี มีเรื่องการฮิว ถ้าตี้คุณไม่ได้บางเกินไปแบบโดน one hit shot ตายอะไรอย่างงี้ก็ ไม่มีปัญหาครับ น้องฮิวทันนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้มากเลยครับ ถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับ ก็ไปเติมมาได้เลยตุ่นมากับพอยต์นะครับผม ฝาก Sponsor เราไว้ด้วยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน